สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมครับ กับเหรียญ รวยทวีโชคนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยโอ้โหอดีตก็เคยโด่งดังสร้างไม่เยอะด้วยนะครับเป็นเหรียญรูปทรงเหรียญนั่งพานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดจำนวนการจัดสร้างรูปแบบข้างหลังก็เป็นหนุมานนะ เดี๋ยวจะมีรูปแบบแล้วก็ต่างๆแต่วันนี้เป็นที่มาให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญแจกนะครับเป็นเหรียญแจกพิเศษเลยนะครับสำหรับรุ่นรวยทวีโชคนะครับนี่ก็จะมีพวกชุดกรรมการใหญ่ด้วยนะชุดกรรมการใหญ่ก็จะเป็นเนื้อกะชุบกระไหลเงินนะครับลงยาธงชาติลงยาน้ำเงินลงยาแดงนะครับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นลงยาถ้าชุดกรรมการใหญ่จะเป็นลงยาหน้าหลัง masterpiece เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกชุดของขวัญชุดของขวัญก็จะเป็นเนี่ยครับลงยาสีประจำวันหน้าหลังนะครับก็เป็นลงยาลายธงชาติและสีประจำวันหน้าหลังอย่างนี้ นะครับ masterpiece นะกับรวยทวีโชค นะครับแล้วก็จะมีนี่โอ้โหชุดกรรมการเล็กอีกชุดกรรมการเล็กก็จะเป็นเนื้อชุบกระไหลทองนะครับลงยาหน้าหลังเช่นเดียวกันถ้าเป็นชุดกรรมการก็ลงยาหน้าหลังทั้งหมดนะครับส่วนรายการจองส่วนรายการลุ้นเนื้อนะครับลุ้นเนื้อเนี่ย ลุ้นเนื้อก็จัดสร้างที่100ลังนะครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน3นวะ3นะครับก็จะมีพวกเนื้อนวะกระไหลเงินทองแดงนะครับกระไหลทองแบ็คโรเดียม 3K ชุบเงินนาคเนื้อปากก้านะครับ โอ้โหเนื้อปากก้าเพียบเลยโอ้โหแล้วอัปาก้าซาตินเฮ้ย โอ้โหรุ่นนี้อัปาก้าเพียบเลย โอ้โหรายการรุ่นมี93รายการนะแต่เป็นอัปาก้าซาตินอัปาก้าลงยาทั้งหมดเลยนะโอ้โหไม่ธรรมดานะแล้วก็มีกระไหลทองนะทองแดงมีนิดเดียวแต่ทองแดงเป็นชุบเงินชุบทอง 2K อีกต่างหากโอ้โหรุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับอ่ะ โอ้โหรุ่นนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยครับวันนี้มาแบ่ง FC ด้วยนะกับเหรียญกระไหลทองและกระไหลเงินนะครับแบ่งไปเหรียญละ100บาทมีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจก็ทักเฟซเอ็มสายบุญเพิ่มเพื่อนมาเลยหรือว่า Line ID ซุป M6769 นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญก่อน มาดูเหรียญจริงเลยนี่เป็นเหรียญรายการแจกพิเศษแจกในพิธีพิเศษนะ นี่ครับเป็นกระไหลทองนะครับ กระไหลทองลงยาเขียวนะครับนี่เป็นเหรียญรูปทรงเหรียญนั่งพาน สองข้างก็เป็นหนุมานนะครับ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับหนุมานข้างบนก็เป็นพระพุทธนะครับ เป็นหลวงพ่อพัดนั่งเต็มองค์ลงยาแดงขอบเขียวข้างล่างเขียนว่ารวยทวีโชค ด้านหลังก็เป็นหนุมานโอ้โหรายการรุ่นเนื้อใส่สวยน่าดูอันนี้รายการ แจกในพิธีด้วยครับเนี่ยหมายเลข264นะครับ อันนี้จะสร้างปี2564นะครับรับรุ่นนี้ เป็นหนุมาน ข้างบนเขียนว่าพระพัฒน์บุญญากาโมนะครับต่อโค้ดพัดนะครับนี่ นี่มา ผมวัดความกว้างของเหรียญให้หน่อย ความกว้างเหรียญนั่งพานนะครับอยู่ที่ประมาณ โอ้โห 2.8 เซนนะครับ 2.8 เซนความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.7 นะครับ ความคมชัดก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห เหรียญแจกไม่ได้มีตอกแจกน่าจะเป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับรุ่นนี้ก็มีหลายพิมพ์ที่ให้ดูมีทั้งชุดกรรมการต่างๆด้วยอีกเหรียญที่มีตัวอย่างก็เป็นนี่ครับกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินลงยาพื้น แดงน้ำเงินนะครับ ด้านหลังก็ต่อโค้ดเหมือนกันนี่ใครสนใจแบ่งให้เหรียญละ100 บาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็มีมากมายหลากหลายรุ่นที่เราดูไปรายการเมื่อกี้ เนื้ออัปปาก้าจะเยอะมากนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ